สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์วันที่ สามสิบ นะคะ ค่ะวันนี้อาจารย์ก็จะเอาสามฮานอยนะคะอของวันจันทร์วันที่ สามสิบ ลงให้เนาะนะคะ หลังจากที่อาจารย์หยุดไปวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะอาจารย์ก็จะบอกอ ลงทุกคลิปนะคะว่าอาจารย์จะ หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าตัวอาจารย์เองก็เป็น single mom เนาะอ่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพราะว่าก็ต้องอแบ่งเวลาให้กับลูกเราด้วยเนาะ อ่าโอเคค่ะนะคะ เราก็มาดูสถิติของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะคะ และเราค่อยมาสรุปผลกันเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของวันศุกร์นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้อาจารย์ได้เด่นนะคะหนึ่งแล้วก็สี่แล้วก็หกเนาะ ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ถ้าอย่างอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ อาจารย์ก็จะเน้นให้สองตัวนะคะ จะให้สองตัวเน้นนะคะ ก็ ที่ตัวคิดว่าที่ตัวอาจารย์คิดว่า เลขอันไหนที่ว่าเออ อาจารย์เห็นแล้วก็คิดว่าจะมาเนาะอ่านะคะ ก็เราต้องพูดแบบนี้เนาะ ค่ะ นะคะ ก็วันนี้อาจารย์ได้เด่นหนึ่ง สี่ หกนะคะ อาจารย์เน้นที่ หนึ่งแล้วก็สี่เด่นนะคะ ค่ะอ่าก็อย่างสามตัวของเอ่อสามตัวเด่นของอาจารย์อาจารย์ก็พูดย้ำเสมอเนาะจะไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็อาจารย์พยายามที่จะเน้นให้ทุกคน เพราะว่าทุกคนอยากจะย่อตัวนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ก็ตัวจับตามนี้ตัวเด่นตามนี้นะคะอ่านะคะ พิจารณาดูเนาะ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูคลิปที่อาจารย์ลงให้ไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาสรุปผลกันเลยเนาะนะคะอ่า ทุกคนจำได้ไหมคะว่าอาจารย์ให้เด่นอะไรเมื่อวันศุกร์นะคะ ที่เน้นเด่นไว้ให้ก็คือ หนึ่ง แล้วก็สี่เนาะอ่าแต่ จากเด่นสามตัวของอาจารย์อาจารย์จะไม่ตัดทิ้งสักตัวนะคะอ่าอาจารย์ก็จะย้ำเสมอเนาะ อ่าโอเคเรามาสรุปกันเลยนะคะ ผลพิเศษนะคะเขาออก เก้าเจ็ดสี่ นะคะ ก็ของเราเข้าเด่นสี่นะคะอ่าเด่นสี่แล้วก็เด่นหนึ่งเนาะอ่า เห็นไหมนะคะ เด่นที่อาจารย์เน้นมาทั้งคู่เลยนะคะ มาทั้งคู่เลย แต่ว่าตัวจับนะคะก็ไม่มีเนาะแต่เข้าแต่เด่นนะคะข้างบน แล้วก็อ่าข้างล่างนะคะออก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เช่นกันค่ะนะคะ ก็เข้าแต่เด่นเนาะอ่านี่พิเศษนะคะ ก็เข้าแต่เด่นเด่นหนึ่งแล้วก็เด่นสี่ค่ะ อ่าปกตินะคะออกแปดหกสองหกหนึ่งนะคะอ่า เห็นไหม อุ้ยเด่นของเรามาดีจังนะคะก็อ่า ของเราก็เข้าเด่นหกเนาะอ่าทั้งบนทั้งล่างนะคะก็มีตัวจับหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะแล้วก็อ่าหกสองสองหกนะคะอ่าอันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะมีตัวเด่นเข้าทั้งสองตัวด้วยนะคะหนึ่งอาจารย์ที่ว่าเน้นให้ก็คือหนึ่งก็เข้าด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ วี ไอ พี นะคะเขาออกศูนย์ หนึ่งสามสองหนึ่ง วู้เนาะหนึ่งมาดีมากเลยหนึ่งมาดีมากเลยนะคะวิ่งดีมากนะคะก็ของเราก็เข้าเด่นหนึ่งแล้วก็มีตัวจับหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ แล้วก็ ข้างล่างนะคะเข้า เข้าแค่เด่นอย่างเดียวเนาะไม่มีตัวจับนะคะถามว่าดีไหมอ่าก็นิดนึงนะคะดีนิดนึงนะคะก็ดีขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็อย่างที่อาจารย์ลงให้ทั้งอาทิตย์เนาะก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดพลาดไม่ทำให้ทุกคน อ่า อ่าผิดหวังเนาะอ่าก็อ่าเป็นอาทิตย์ที่ดีนะคะเป็นอาทิตย์ที่แล้วที่ดีนะอ่าก็ โอเคค่ะแล้วก็วันนี้นะคะอาจารย์จะเอาสามฮานอยของวันจันทร์มาลงให้เราก็มารอลุ้นกันเนาะเลขที่อาจารย์ให้จะเข้าอีกไหมนะคะก็เรามารอลุ้นกันค่ะ งั้นเราก็ไปดูกันเลยเนาะ ค่ะอันนี้ก็คือสามฮานอยของวันจันทร์นะคะอ่าวันนี้นะคะอาจารย์ได้เด่นก็คือสอง แล้วก็สี่แล้วก็หกนะคะอ่ะตามนี้เลยค่ะตัวเด่นตามนี้ตัวจับตามนี้นะคะอ่าก็ลองให้ทุกคนลองเอาไปพิจารณาดูนะคะก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะก็อาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะคะก็เราต้องย้ำกันเสมอเนาะ ค่ะก็วันนี้นะคะจากเด่นสองแล้วก็เด่นสี่แล้วก็เด่นหกนะคะ อาอาจารย์จะเน้นสองตัวนะคะวันนี้อาจารย์จะเน้นสองตัวก็คือนะคะเด่นสี่แล้วก็เด่นหกนะคะอ่าตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยก็ อยากให้ทุกคนนะคะก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะคะถ้าเกิดว่าเลขของอาจารย์นะคะไปตรง ไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนก็ลองเอาไปเปรียบเทียบนะคะเอาไปเปรียบเทียบเด่นแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบตัวจับดูนะคะก็ถ้าเลขตรงกันก็ตามนั้นเลยนะคะก็ตามนั้นเลยเนาะ ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะก็อาจารย์จับจากดวงดาวนะคะเลขดวงดาวเนาะ นะคะจากดวงดาวบนท้องฟ้าของเรานี่แหละนะคะที่ลอยและล่องอยู่บนท้องฟ้าของเราก็คือดวงดาวพวกนั้นแหละค่ะ นะคะก็อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็คืออ่า Astrology number นะคะก็อันนี้นะคะอ่า อาจารย์จะขอฝากนะคะ ฝากทุกๆช่องทางนะคะอ่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าอาอาจารย์ไม่ได้ลง แนวทางไทยในช่องต่อต่อนะคะอ่า ก็ให้ทุกคนนะคะถ้าต้องการจะเข้าไปดู แนวทางไทยของอาจารย์ก็เข้าติดกันมาสองงวดแล้วเนาะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะก็กดที่ตรงหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์นะคะแล้วก็เขาจะลิงก์ไปหากันเนาะเพราะว่าอาจารย์แปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ทุกๆช่องทางแล้วนะคะของบ้านบ้านแดงนะคะก็ กดเข้าไปดูตรงนั้นได้นะคะอ่า นะคะก็บ้านฟ้าของอาจารย์นะคะก็อาจารย์เมย์ ยู เค นะคะอันนี้ก็คือช่องสำรองของอาจารย์นะคะช่องหลักของอาจารย์จะไม่ดึงใครเข้าแล้วนะคะเพราะว่า บางครั้งมันก็ติดแดงเนาะเพราะว่าก็ไม่อยากจะติดแดงเยอะนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดนะเดี๋ยวมันจะปิวเนาะ นะคะก็ เราไปช่องสำรองดีกว่านะคะ search เข้าได้นะคะอาจารย์เมย์ ยู เค นะคะก็อาจจะขึ้นก็ได้นะคะถ้าใครถ้าถ้าใครต้องการที่ว่าจะมาอยู่ในบ้านเดียวกับของอาจารย์ก็ทักอาจารย์มาได้นะคะว่าขอไปอยู่ในบ้านของอาจารย์นะคะ ก็นะคะที่ที่ต่อต่อนะคะช่องทีทีต่อต่อก็ เอ็ม เอ วาย นะคะตัวขีดตรงกลางแล้วก็ ยู เค นะคะ ยู เค ก็อยู่ที่อังกฤษนะคะอ่าอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษนะคะก็ถ้าใครอยู่ไทยนะคะคิดว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ไม่ลงสักทีนะอ่าอาจารย์ก็จะพูดย้ำเสมอนะคะว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่ไทยนะคะอยู่ที่เมืองอังกฤษนะคะอ่าแล้วก็อันนี้นะคะคือบ้านแดงของอาจารย์ก็อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะก็ จะแปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ทุกๆช่องเออทุกๆช่องทางนะคะก็ ตามนั้นเลยค่ะกดที่ตรงหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์แล้วมันจะลิงก์เข้าหากันนะคะก็ลองเข้าไปดูสถิติแล้วก็แนวทางที่อาจารย์เคยทำลงให้นะคะอันนั้นเขาไปเช็คดูได้ค่ะนะคะชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบก็อย่ากดผ่านนะ กดชอบให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็อยู่กับอาจารย์ด้วยเนาะนะคะก็ จะอ้อนๆหน่อยนะคะอ่าก็อันนี้นะคะอาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจะย้ำกันเสมอนะคะถ้าอาจารย์ไม่พูดเดี๋ยว เอ ไอ จับ ช่องอาจารย์ปลิวอีกนะคะโอเคค่ะยังไงก็ตามนี้เนาะนะคะก็อยากให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆด้วยนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ